ดูนะความใสความเดิมนะครับไม่มีการทำสีด้านในนะครับน็อตไม่มีขยับเห็นไหมครับมันเงียบได้ใจจริงๆอะราคาป้ายแดงขายอยู่ 989,000 บาท สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตั้มวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะครับวันนี้ตั้มอยู่กับ Toyota New Altis 1.8 Hybrid เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับอันนี้มาถึงเราแค่ล้างอย่างเดียวบอกให้เลยว่าตัวนี้ประหยัดมากเพราะเป็นตัวไฮบริดไฟก็มาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมสังเกตนะครับรถไฮบริดทุกคันนะครับไฮไลท์ของเขาก็คือข้างในเป็นสีฟ้าตัดกับริ้วเป็นสีฟ้าอีกครับให้ดูโดดเด่นคันนี้จะเป็นตัว Mid นะครับนะเป็นตัวกลางราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ 989,000 บาทดูนะความใสความเดิมนะครับติ๊กเกอร์เห็นไหมฮะอยู่ครบทุกจุด นี่เห็นไหมมกนะติ๊กเกอร์ความคมอะไรเขายังอยู่นะนี่ เล็บจิกเบาๆเห็นไหมยังความนุ่มคงนุ่มอยู่นะครับเวลาปิดเวลาเปิดขึ้นมามันก็จะคลายออกมานะครับเดี๋ยววันนี้เราขอดูข้างหน้าด้วยทุกที่เราไม่เคยเปิดวันนี้เลยเปิดให้ดู นะ เห็นไหมฮะ เนี่ยดูนะครับดูคานนะครับคานในนะครับเห็นไหม น็อตไม่มีขยับเห็นไหม เบอร์ปกติเวลาเราปิดเรามองไม่เห็นนะครับแต่วันนี้เราเปิดให้ดูเลยนะครับความดูความเดิมของเขานะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ นะฮะนี่น็อตไม่มีขยับนะครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนคันนี้นะครับมาพร้อมยางเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นปี 2023 แล้วนะครับลุยงานต่อได้เลยนะครับหรือใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเพิ่มนะครับกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวเหมือนเดิม มือนะครับ ก็แอบรูปหน่อยแอบจับหน่อยเห็นไหมมันจะมีสันรอนแบบนี้เราก็จับดูว่าความปกติเขาอยู่ปกติไหมนะเหมือนด้านล่างเราก็จับดูเหมือนกันครับมีด้านล่างด้านบนเราดูปกติเลยนะครับสันรอนอะไรเงี้ยนะรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับผมข้างหลังก็ความเอกลักษณ์นะครับเขาก็จะเขียนว่าเป็นโคล่าออติสนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นแถบสีฟ้าเหมือนกันตัวนี้มีเซ็นเซอร์มา2จุดนะครับยางอะไหล่แม่แรงอะไรอยู่ครบนะครับดูด้านในครับด้านในก็ยังเป็นคงเอกลักษณ์คือสีเดิมนะครับไม่มีการทำสีด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะดูสมรรถนะในการขับขี่ว่าไฮบริดเป็นยังไงนะครับไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า New Altis Hybrid นะครับ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ก่อนดูว่าชาร์จไหมชาร์จครับคันนี้จะไม่มี cruise control นะครับตัวนี้เป็นตัวกลางแล้วก็มี multifunction นะซ้ายขวาปกติเปิดรับโทรศัพท์อะไรได้ปกตินะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกแบบไม่ใช่แบบเป็นเหยียบนะจะเป็นตัวใหม่นะครับที่ใช้แบบเป็นไฟฟ้าตัวล็อกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสมรรถนะนะครับมันเงียบได้ใจจริงๆอ่ะเงียบไหมครับ เรามาดูช่วงล่างนะครับ แอร์ข้างหลังเย็นไหมครับข้างหลัง
เย็นครับ
โอ้ขับขี่ดีนะเงียบดีแล้วที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยหลายๆคนถามว่าเขาเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้คันนี้ครับเงินเดือน 25,000 ก็ซื้อได้นะครับนะอันนี้เราคุยที่ว่ายังไม่ได้ดาวนะครับปกติจะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะครับ แต่จริงๆผ่อนน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับจะอยู่ประมาณสัก 12,000 ก็ได้อยู่นะค่ารายได้ประมาณ 25,000 ก็ซื้อได้นะครับเป็นเจ้าของคันนี้ได้สบายๆนะครับ จัดได้ทุกอาชีพนะครับนะใครที่มองหาอยู่นะครับอยากได้ยุคประหยัดนะครับยุคน้ำมันแพงนะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมได้เป็นเจนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยและที่สำคัญขับดีมากด้วย ขับ smooth มาก นะครับ อัตราการเร่งเวลาเราเหยียบก็ ตอบสนองดีนะครับผม คนนั่งข้างหลังเป็นไงบ้างครับ สบายใช่ไหม ไปเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจัดโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าดีกว่าไป มา เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นนะครับ คันนี้นะครับ Toyota New Altis 1.8 Hybrid ตัว Mix นะครับ ตัวกลางนะครับ คุ้มมากผมบอกให้ปี 2020 นะครับ และใช้ดีนะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะครับ ต้องลองมาขับ ออกได้ทุกอาชีพ ผมบอกอย่างนี้ออกได้ทุกอาชีพ เป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพนะกับแคมเปญดีๆนะที่วิสาออโต้คาร์มีให้เลือกมากมายนะครับ วันนี้นะครับฝาก FC นะครับที่เป็นแฟนเพจของวิสาออโต้คาร์ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ TikTok Line แอด Instagram หรือติดต่อไม่ได้ติดต่อเข้าหาตั้มโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ตั้มเป็น YouTube ตั้มนะครับ โทรหาตั้มได้นะครับ 0911202384 แต่หลักๆ โทรเบอร์นี้ก่อนนะครับ 0811331221 นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป รถเข้าใหม่รุ่นไหนที่ท่านกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า วันนี้ไปก่อนครับ